และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream สองที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม ผมเจอไอตัวหุ่นยนต์บ่อยมากครับช่วงนี้ หุ่นยนต์ Singularity อะนะ ล่อ เล่นเซิร์ฟเดียวกูปะเนี่ย เล่นเซิร์ฟไหนวะ
Seven minutes is all I could spare to play with you.
ระเบิดเครื่องนี้ มาแล้ว เดวิด เดวิดอยู่เครื่องนี้ เพิ่งเห็นว่ามีหน้าต่างไอ้สัตว์เอ้ย เคลี้ยง เจ็บ สวย อ่ะไม่ต้องช่วยไอ้สัตว์
Is that all you? I'll see you dead!
เคลี้ยง
I shall release Ouroboros!
เจ็บสวย
You disappoint me. Is that the best you've got?
มันมีวิธีรู้ไหมครับว่าเขาประมาณ ดิ้นครั้งที่เก้าอาจจะหลุดครับ
Starting.
ดิ้นประมาณครั้งที่เก้าจะหลุด จริงๆมันกะได้นะว่าเราเวลาเสาไกลหรือไกลอ่ะมันจะพอกะได้ว่า จะหลุด หรือยังไม่หลุดตอนไหนอ่ะ
I expected more from you.
ถ้าเกิดเสามันไกลทุยเสามันไกลไปมันจะพอเดาได้ว่าประมาณเนี้ยแม่งจะหลุดละ อุ้มไม่ได้อะไรเงี้ย แทนที่จะช่วยเพื่อนไปไม่ยอมช่วย เกมเสียหายหลายแสน สวัสดีครับพันต้านกบินเหรอจ๊ะ อุ้ย ไอ้เหี้ยเมาส์มันไม่ดีจริงๆเลยเนี่ยเมาส์มันจะพังอะนะ
Playtime is over.
อุ้ยโอ้โหไอสัตว์หมดแก๊สหมด จีที่ใช้อยู่ก็ G Pro Super Light เนี่ยนี่นี่อีกครั้งหนึ่งจะหลุดละ แล้วห้าเครื่องเลยไง เนี่ยเมาส์มันกดไม่ค่อย กดค้างไม่ค่อยได้ละ ถึงเวลาแล้วเหรอ
You will not live to see the dawn.
น่าตึงจริงอ้าวถึงไม่ได้เล่นก็ยังตึงอยู่ ชอบตัวนี้เหรอ You cheating right เอ้าเอ้า no skill no skill เฮียมึงติดเมื่อกี้มึงติดติดอูโรโบโรสกูสี่คนร้อง no skill เก้าพัน มึงแบบว่ามึงได้มึงโทษตัวเองก่อนไหมก่อนโทษกูอะ ฮะเมื่อกี้มึงติดเมื่อกี้มึงฉีดสเปรย์กันสี่คนนะฮัลโหล No skill can see why you know อ๋อ no skill can see game sense you know พี่ที่ผมไม่เล่นนานบอก no skill ซะ ช็อตไหนวะที่ผมรู้มันอะมาเล่นตัวอะไรอียุนจิน no no skill คือมันหมายถึงผมไม่มี perk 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 มองคน perk ออร่า <laughs> perk หาคนอะผมไม่มี perk หาคนทำไมแบบห้าห้า โอเคห้าห้า very fun